สวัสดีสายๆครับเพื่อนๆมาชม แม่น้ำชุมพรยามสายๆกันนะครับที่ ประตูระบายน้ำปากคลองชุมพรนาคราชนะครับ เอาบรรยากาศ น่าชมน่าชมมาให้มองกันนะประตูระบายน้ำ คลองชุมพรนะครับหรือว่าแม่น้ำชุมพรบ้านเรานะ นี่ ฮะแม่น้ำชุมพรนะครับอันนี้ที่ประตูระบายน้ำนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ด้านหน้านั้นก็เป็นถนนเพชรเกษมนะฮะขาล่องใต้ หรือว่าขึ้นกรุงเทพนะฮะก็เอาวิวธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆกันให้ได้ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของอู๊ดนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย